สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ประกอบด้วยผู้ช่วยทูตทหารจาก แปด ประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่ บรูไน มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม รวม สิบสี่ นาย โดยมีหัวหน้าคณะคือพลตรีซัมซุน ริเซา บิน มูซา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทย และพลตรีกันบุญชัย หัวหน้าคณะฝ่ายไทย พลอากาศตรีสราวุธ เมาลานนท์ พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ รองโฆษกกองทัพเรือ นาวาเอกชิดพลก่อกิจสมากุล พันเอกนิโรธทองม่วง พันเอกยุทธพลสุจริต แม่กองสนามสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทย นำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ไอ โอ ที และผู้ช่วยทูตทหารจาก แปด ประเทศ ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์จริงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราด เพื่อให้คณะทูตทหารนานาชาติได้เห็นสถานการณ์จริงและเข้าใจจุดยืนของฝ่ายไทยที่ต้องการให้ชายแดนมีสันติภาพและความสงบสุข เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีก่อนที่จะมีการประชุมระดับสูงหรือ จี บี ซี ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด